จะเป็นภาวะเหมือนเวลาเราตั้งใจดูอะไรมันจะรู้สึกแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่มันพยายามเก็บ
ค่ะแต่ว่าบางทีจะกลายเป็นว่าเรารู้ตัวชัดเวลาที่เหมือนเหมือนวุ่น เหมือนอยู่ในภาวะที่กดดันเหมือนวุ่นวายเงี้ยเรากลายเป็นว่าเราเห็นตัวเราชัดเห็นความคิดชัดเหมือนเรานิ่งสงบในภาวะ วุ่นวายค่ะแต่พอเป็น ภาวะที่สงบสงบกลายเป็นเหมือนเราเราร้อนออกไปแทนเหมือนมันมันสวนกันนะคะเวลามันเป็นความรู้สึกที่เกิดนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเองถูกเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองเป็นนักปฏิบัติเท่าไหร่คือชอบสนใจที่จะอ่านหนังสือหรือฟังแล้วเราก็
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
มันพอมันเข้าหูเราก็ทำไปจนเราแบบเหมือนเราไร้รูปแบบเรา
เข้าใจ
ไม่แน่ใจว่าเราเลือกเดินทางนี้แน่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ตอนเนี้ยคือมันไม่มีคำว่าปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติละ มันไม่มีคำว่าเนี่ยวินาทีนี้นะ มันไม่มีคำว่าเป็นนักเจริญสติเป็นนักภาวนาเป็นนักนั่นเป็นนักนี่ แต่เป็นคนธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มันเห็นอาการจริงๆของใจตัวเองเนี่ยว่ามันชอบวิ่งแซง แซงหน้าไอ้สิ่งที่มันกำลังอยู่ตรงหน้า เนี่ยตอนนี้มันปั่นป่วนอยู่นิดนึง แค่ยอมรับตามจริงว่ามันปั่นป่วนอยู่นิดนึง อ่า เนี่ยตอนนี้มันมันไม่ได้สงบทันทีนะมันไม่ได้สงบทีเดียวมัน มันเบาลงมันแผ่วลง อ่าเนี่ยตอนนี้คือมันรู้สึกสบายขึ้น ตอนที่รู้สึกสบายขึ้นมันไม่มีนักปฏิบัตินะ มันมีแต่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เห็นว่าอาการทางใจของตัวเองเป็นแบบนี้อยู่ เห็นไหมมันไม่มีคะแนน ได้สิบได้เก้าได้แปด มันมีแต่เนี่ยเราอยู่กับตรงปัจจุบันเนี่ยโดยไม่แซงออกไป มันไม่ได้ใจร้อนออกไปแล้ว นี่อย่างตอนนี้อึดอัดขึ้นนิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจคือมันมันไม่ได้สบายเหมือนเมื่อครู่คือพี่ไม่ได้บอกว่าเราอึดอัดคัดแน่น แต่มันไม่เหมือนเดิม อ่า เนี่ย ตัวเนี้ย ที่พอเราเห็นเนี่ย มันไม่ได้มีนักปฏิบัติไม่ได้มีภาพของคนที่ เอ่อกำลังเจริญวิปัสสนาอยู่หรือว่ากำลังพยายามทำอะไรอยู่ แต่เป็นคนธรรมดา ที่เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันกำลังปรากฏสิ่งนั้น ย่อมแสดงความไม่เที่ยงเช่นกัน ตรงความเป็นคนธรรมดาเนี่ย ทำให้เราใจเย็น มันไม่เหมือนกับการที่เราจะพยายามให้เกิดอะไรขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อที่จะ ได้นั่นได้นี่หรือว่าเข้าใจอันนั้นเข้าใจอันนี้ให้มันเต็มที่ นี่ตอนนี้มันต่างไปเลยนะรู้สึกไหม มันเหมือนกับเราเป็นอิสระ